สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับช่อง Darty หกเก้าสองสี่ Channel ค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราจะมาดูกันถึงเรื่องของ Passion นะคะของชาวมังกรกุมมีนเมษนะคะว่าในช่วงครึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะช่วงครึ่งปีหลังไปแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ มาดูเลยเนาะสำหรับชาวราศีมังกรนะคะชาวมังกรเนี่ยในช่วงครึ่งปีหลังไปแล้วเนี่ยคุณจะมีเรื่องของการใช้เงินก้อนใหญ่มากๆเลยนะคะอ่ามีเรื่องของการใช้ปัจจัยนะคะใช้ปัจจัยก้อนใหญ่มากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการนำไปนะคะซื้อนะคะ ยานพาหนะนะคะขายอันเก่าไปแล้วก็ซื้ออันใหม่เข้ามาหรือจะมีเรื่องของการเริ่มกิจการอะไรที่อาจจะมีเรื่องของการ move on นะคะออกจากกิจการเดิมแล้วก็ไปเริ่มต้นกิจการใหม่นั่นเองนะคะส่วนชาวนะคะส่วนชาวราศีกุมนะคะชาวราศีกุมเนี่ยในช่วงครึ่งปีหลังไปแล้วเนี่ยนะคะคุณจะเด่นมากๆเลยในเรื่องของเส้นของความรักนะคะมีเรื่องของการเปย์ค่ะสายเปย์คนที่คุณรักคนที่คุณห่วงใยนะคะบริวารของคุณคนที่คุณรักคนที่คุณห่วงใยแฟนของคุณสามีของคุณจะต้องดีจะต้องเด่นจะต้องแบบอิ่มมีหน้ามีตาอยู่ดีสุขสบายประมาณนี้เลยก็ว่าได้นะคะแล้วก็สำหรับคนโสดไม่ต้องห่วงนะคะรับรองว่าเสน่ห์ของคุณเนี่ยหัวกระไดบ้านไม่แห้ง <laughs> นะจ๊ะหัวใจเอาหัวกระไดบ้านไม่แห้งแน่นอนเลยนะคะคุณจะมีความรู้สึกว่าแซ่บขึ้นคุณจะมีความรู้สึกว่าดูดีดูน่ารักขึ้นใครเห็นก็มีความรู้สึกแบบว่า อุ๊ยน่าสนใจน่าเข้าไปคุยนะคะส่วนชาวราศีมีนค่ะเป็นเขาเรียกว่า passion ของคุณเนี่ยนะคะมีเรื่องของการ เริ่มเอาจริงเอาจังขึ้นมาแล้วนะคุณเริ่มมีการปฏิวัติตัวเองค่ะเริ่มมีการ renovate reset ตัวเองใหม่ในเรื่องของการงานการที่จะมีปัจจัยเข้ามาในเรื่องของแบบอาจจะมีนโยบายมีโปรเจกต์ต่างๆเข้ามามีออเดอร์อะไรใหม่ๆเข้ามาด้วยเหมือนกันนะคะไม่ว่าคุณจะทำงานประเภทไหนก็แล้วแต่ในช่วงครึ่งปีหลังไปแล้วเนี่ยชาวมีนเนี่ยนะคะมีโอกาสดีมากๆที่จะปลดเปลื้องเรื่องของหนี้สินได้บ้างแล้วนะจ๊ะต่อไปไปดูชาวเมษเลยจ้าโอ้โหเสน่ห์เมตตามาแรงมากนะคะการ connection การพูดการจาการค้าขายการจะค้าจะขายเนาะค้าขายดีมีกำไรเข้าครึ่งปีหลังมาเนี่ยเหมือนจะมีในเรื่องของสาริกาณเมตตาลินเอ่อณเมตตามหานิยมนะคะลงหัวปักหัวปั๊มอะไรกันไปเลยก็ว่าไปนะคะไม่ว่าคุณจะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองแต่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะเรื่องเสน่ห์เนี่ยอาจจะทำให้คนมีคู่เนี่ยนะคะมีปัญหากันเกิดขึ้นมาได้นะต้องระวังในเรื่องของรักสามเศร้าในการบริหารเสน่ห์ของคุณเนี่ยอาจจะสับรางไม่ทันก็เป็นไปได้นะจ๊ะ